อีกนิดหนึ่ง พอครับ ช่วงนี้ ขาน้ำลง ช่วงน้ำลงพอดี เพชรประดูอ้าวศรีหนุมานทีมงานวัดประดูสุราษฎร์ธานีอยู่ทางด้านขวา ได้ดูดีแน่นอนไปแล้วพี่น้อง
เอาละครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพก็มาดูรอบรองชนะเลิศประเภทโอเพ่นมาดูนะครับ5 ดาว 6 ดาว 7 ดาวไม่ดูแต่ทุกคู่มันแน่นอนมาดูคู่แรกกันก่อนครับคู่แรกรอบรองชนะเลิศประเภทโอเพ่นเป็นการพบกันระหว่างเทพมังกรเพชรนาคาสายน้ำสายเจอกับศรีหนุมานทีมงานเพชรประดูสุราษฎร์ธานีเข้าสู่หลักที่หนึ่งขึ้นมานี่ยังตามอยู่ประมาณ1 จุดคนว่ายังไงเพชรประดูเพชรประดูหรือว่าเรือศรีหนุมานจะไล่ทันหรือไม่ทัน
เอาแล้วจะทันหรือไม่ทันจะทันหรือไม่ทันคู่นี้พาสายตาจะผู้ขวากันแล้วผู้ชมมาดูคู่เอกคู่เอกคู่5 ดาวในเมื่อสิงห์เหนือเจอเสือใต้เอาละไว้เทพมังกรเทพมังกรเพชรนาคาพิมัติช่างรังสีบุรีพบกับลูทองสุราษฎร์ธานีในงานของศรีหนุมานยังดูดียังดูดีสายน้ำด้านซ้ายดำอยู่นี่ว่ายังไงว่ายังไงหีสมานศรีหนุมานเปิดท้ายทุลังเปิดท้ายสุดแล้วไว้ผ่านหลักที่เอามายังมองไม่ออกมองไม่ถูกว่าใครจะนำติดตามตอนต่อไป
เอาละครับจะเบียดได้ไหมครับในนามสองสีหนุมานฝีพายจะกัดจากเพชรประดูเพชรประดูผสมกับปุ้ยบรรณทองแล้วมีเขลางอยู่บ้างเล็กน้อยและปานกลางเอาละครับไล่อัตรากันไปไม่กลัวช่างหลังครับไม่กลัวครับแปะหลังเปิดอยู่แปะยังเปิดอยู่แปะยังเปิดอยู่แปะถูกกอดคอแล้วอะไรเว้ยอะไรเว้ยเจ้าหัวใจวายกันแล้วพอตอนนี้พันหน้าขาวพันหน้าขาวพันหน้าขาวเปิดอยู่พันหน้าขาวเปิดอยู่ยังตามอยู่ยังตามสุราษฎร์ยังตามสุราษฎร์ยังตามสุราษฎร์สิงห์บุรีสิงห์บุรีตามสุราษฎร์ตามสุราษฎร์หัวเสมอเสมอกันหัวเสมอกันหัวเสมอกันดูคุณนะครับดูในหัวครับในหัวใครจะแน่กว่ากันเพราะตอนนี้ยังชูมือเสมออยู่ยังชูมือเสมออยู่ต่างคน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 ต่างจี้ไล่กันไปไล่กันไปขึ้นกันไปขึ้นก่อนเร็วเดินเดินเดิน รอผลการตัดสินครับ
ไว้ติดกลองเรา
กรรมการตีธงไปสายน้ำซ้ายครับ ซ้ายครับ ให้เทพมังกร นาขาชนะไปครับ ดูนายกตรงด้วยเว้ยเดี๋ยวเป็นลม
The winner is เทพมังกรเพชรนาขา on the left. Thank you.
ก็รับเงินรางวัลจากร้านตัววิทบี 3,000 บาท มหาสุภชัยกิจพโล 5,000 บาท ท่านนายกโต้ง 5,000 บาท นะครับ แล้วก็ ท่าน อัยการมุต อีก 5,000 บาทครับที่จุดพักเรือของท่านเลยครับ
คู่ต่อไปเลยครับรีบทำเวลาเลยครับ
ครับ ครับ ท่านบิดครับไม้ไผ่ครับหน้าเรือปล่อยออกเลยครับออกเลยครับ